เอาอะ
ที่ไปที่มาก่อนทำไมอยู่ดีเราตัดสินใจโพสต์เพราะว่าดูจากคำว่าเราไม่อยากโพสต์ไม่อยาก
ใช่ คืออย่างนี้ละกันผมอะ ตลอดในชีวิตผมอะ ผมก็ มีคนที่ติดเงินเราอะเอาอย่างนี้ ก็มีเรื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่เคยอยากที่จะออกมา พูดผ่านสื่อเลยผมก็ ไม่ได้เคยอยากทำให้มันเป็นเรื่องอะ ทุกวันนี้ก็มีคนที่ ติดเงินเราอะใช้คำว่าติดเงินแล้วกันครับก็มีอยู่หลายเจ้านะครับผม แต่คือผมก็ เลือกที่จะเงียบมาตลอดอะรู้สึกว่าถ้าไม่จำเป็นอะไม่อยากจะใช้วิธีออกมาทวงผ่านสื่อเพราะว่าพอทวงผ่านสื่อเดี๋ยวคนก็จะตีความกันออกไปหลายอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะตีความยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับเคสเนี้ยคือผมรู้สึกว่ามัน ประกอบด้วยหลายๆเหตุผล นะครับอย่างแรกเลยก็คือมันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ผ่านกระบวนการการติดตาม กันมานาน แล้วก็ มีการรับปากแล้วก็ผลัด แล้วก็ตามตัวยาก แล้วก็ตามตัวได้แล้วก็รับปากแล้วก็ผลัดก็ตามตัวยากก็ตามตัวได้เนี่ย
ก็คือ
วนอยู่อย่างเงี้ย
ผัดวันประกันพรุ่งเหรอ
เป็นลูปอยู่อย่างเงี้ยมานานหลายเดือนแล้ว จนผมรู้สึกว่าอ่ะผมก็ตามด้วยตัวเองไม่ได้ผล ผมก็เริ่มติดต่อทนายให้ทนายตาม ก็ ยังไม่ประสบผลสำเร็จผมเลยรู้สึกว่าสุดท้ายผมอาจจะต้องพึ่งสื่อมั้งในการที่จะช่วยตามให้ทุกอย่างมันจบ ตามที่คุยกันไว้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้สามารถบอกได้ไหมว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรเอาที่คร่าวๆไม่ต้องลงรายละเอียด
เป็นการทำธุรกิจครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเคสนี้ไม่ใช่การยืมเงินแต่ว่าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจลงทุน ครับ
เห็นบอกว่ามันเป็นล้านเลย
ถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือยอดอ่ะมันอยู่ที่ประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณ 13 ถึง 14 ล้านครับผม ใช่ครับ
อันนี้บอยช่วยแจ้งมันเกิดจากอะไรไอ้13 ล้าน14 ล้าน
ก็คำจริงครับง่ายๆเลยก็คือเป็นการลงทุน เราเวลาเราลงทุนทำอะไรไปเนี่ย พอลงไปปุ๊บพอ จบงานมันก็จะมีการ เรียกว่าอะไรปันคืนน่ะปันเวลาปันคืนก็ปันมันต้องปันทุนกลับมา
เงินปัน ปันเงินต้น
อ่ะแล้วก็กำไรหรือขาดทุนก็กำไรขาดทุนก็เอามาหักกับไอ้เงินต้นอะไรอย่างเงี้ยแหละ ไอ้ตรงที่ผมลงไปเนี่ย มันควรจะต้องกลับมา เมื่อ 6 ถึง 7 เดือนที่แล้ว
เมื่อกลางปีที่แล้ว
ใช่
การลงทุนนี้เริ่มลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่
ลงทุนก็ช่วงในละแวก2 ปี2 ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม
แล้ววันครั้งที่บอยทวงล่าสุดที่ได้คุยกับเขาเป็นตัวตนเขาให้เหตุผลว่าอะไร
ใช่ คือ ผมจะบอกอย่างนี้คือไอ้ที่เขาตามตัวยากก็ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าตามตัวไปได้เลยสุดท้ายก็มีการติดต่อกันได้แต่ว่า มันเหมือน พอรับปากว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ว่าจะชำระแบบนั้นแบบนี้พอถึงเวลาก็ พอถึงวันสมมติเช่นผมบอกว่าโอเคเดี๋ยววันสมมติวันนี้วันอะไรครับ
วันอังคาร
วันนี้วันอังคารผมว่าโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเวลานี้พี่ช่วยส่งมาให้ผมหน่อยว่าพี่จะตกลงชำระผมในยังไงบ้าง โดยเงื่อนไขอย่างนี้นะโอเคเขาทำมาให้ปุ๊บมันก็ไม่ตรงกับที่คุยกันมันก็เหมือนกับต้องเสียเวลาไปอีกอ่ะนัดใหม่คุยใหม่ พอทำเป็นตัวแผนใหม่ก็ไม่ตรงกับที่คุยกันอีกมันเหมือนกับมันโดนผัดไปเรื่อยๆอ่ะ
อย่างเวลาที่ลงทุนไปเขาบอกไหมว่ามันเป็นมีความเสี่ยงหรือว่าบอยคิดว่ามันก็เป็นการลงทุนปกติเหมือนเราซื้อฉลากอะไรอย่างนี้
ไอการลงทุนนะครับผมไอเรื่องความเสี่ยงขาดทุนกำไรไอ้พวกนี้ผมรู้อยู่แล้วแหละการลงทุนมันก็มีทั้งขาดทุนกำไรแต่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องขาดทุนกำไร มันเป็นเรื่องที่ว่าเงินที่ผมลงทุนไปแล้วผมต้องได้คืนมา มันไม่ได้คืน
ก็คือทั้งเงินต้นแล้วก็เงินปันผล
เอาใช้คำว่าเงินต้นกับเงินปันผลถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องใช้คำนี้
แล้ว
พอเงินมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะมันต้องถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลเพื่อฟ้องร้องเขาไหมพี่บอย
ก็ ผมอะอย่างที่ผมบอกแหละผมทวงมาหลายเดือนเนาะคนเคยทำธุรกิจด้วยกันอะผมก็ไม่ใช่เป็นคนใจร้ายแบบไส้ระกำอยู่แล้ว ความจริงถ้าเกิดมันเลยกำหนดปุ๊บผมสามารถใช้วิธีทางกฎหมายได้เลยแต่ผมก็ปล่อยให้มันล่วงเลยมาด้วยการที่เขาบอกว่าเขาลำบากตรงอย่างง้นอย่างนี้ผมก็เนี่ยเลยมาหลายเดือนจนผมรู้สึกว่าอ่ะหลายเดือนแล้วอ่ะ ก็ยังมีการผัดผมเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่างั้นผมต้องเริ่มใช้วิธีทางทนายแล้วแหละอาจจะต้องเข้าทางกฎหมายที่มาทำหนังสือตกลงกันอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่เป็นที่เห็นนะครับพอใช้วิธีทางทนายแล้ว ก็ยังมีการผลัดไปเรื่อยๆอีก ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยผมคงต้อง พึ่งสื่อแล้วมั้งในการต้องออกมาพูดอ่ะเพราะว่า มัน ทุกๆอย่างอะครับผมว่าผมก็อารมณ์อร่วย หยวนๆให้เขาช่วยเหลือเขา แต่ทุกอย่างมันมีขีดจำกัดของมัน
หลังจากโพสต์ไปมีเขาได้ติดต่อกลับมาบ้างไหม
ผมโพสต์2 ครั้งใช่ไหม ก็คือผมโพสต์ก็คือเมื่อวันศุกร์ตอนกลางคืนเพราะว่าความจริงแล้วอะวันศุกร์อะผมมีนัดเพื่อเซ็นเอกสารกับเขาแต่ก็คือเอาเป็นว่า ไม่ได้เซ็นกันแล้วกัน ก็วันศุกร์ผมก็เลยโพสต์ไปอย่างนั้นว่าผมไม่รู้ว่าทำไงแล้วตามตัวไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับสายผมตั้งแต่วันศุกร์ไปแล้ว เสาร์อาทิตย์อะผมก็ไม่อยากตามผมก็เห็นว่าเป็นวันหยุดก็ยังไม่อยากตาม อ่ะ
ใจดีเนาะ
ก็รู้สึกว่าเป็นวันครอบครัวแล้วกัน
เออ
ความจริงแล้วคือการตามเงินมันไม่มีวันหยุดอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าอ่ะเสาร์อาทิตย์ก็หยุดไปผมก็ไม่ตามพอมาเมื่อวาน เขาก็ยังไม่โทรมาผมก็เลยโทรไป ครับก็ตามตัวกันอยู่สักพักนึงไม่ได้ตามได้ง่ายๆทันทีเอาอย่างนี้ ครับก็เมื่อวานก็ได้คุยกัน จน ก็เหมือนว่าจะ โอเคแหละแต่สุดท้ายพอที่ผมพิมพ์อีกทีเมื่อคืน เพราะว่า พอผมพิมพ์ข้อตกลงเข้าไปในไลน์เพื่อให้ต้องการเป็นหลักฐานว่าคุยกันแล้วนะว่าคุยกันแบบนี้อะไรเงี้ย รบกวนช่วยรับทราบให้ผมหน่อย เขาก็ไม่รับทราบให้ผม
ก็คือไม่ตอบ
ใช่ผมก็รอครึ่งชั่วโมง ผมก็พิมพ์อีกครั้งหนึ่งเขาก็ไม่ตอบผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าตามไปนี้ไม่ได้ผมก็ขอตามใน story กันแล้วกัน
อืมแล้วมี limit ไหมว่าแบบ
แค่นั้นแหละ
เขาจะต้องคืนเมื่อไหร่หรือเท่าไหร่
จะมี deadline เขาเมื่อไหร่เรา
อ๋อ เขาขอผ่อนชำระแหละครับในระยะเวลาที่ก็นานพอสมควร ครับก็แต่ผมว่าผมก็ใจดีมากอะระยะเวลาที่ผมให้
นอกจากเรามันมีคนอื่นที่โดนเหมือนเราไหมครับกับการลงทุนครั้งนี้เครียด
ก็การลงทุนครั้งนี้ก็ เป็นผมกับคุณธนาก็คือหน่องครับผม
ก็คือน้องชาย
ใช่ป่ะ
ก็คือ 14 ล้าน
ก็คือสองคนอันนี้รวมกัน
อ๋อแต่ว่า คุณหน่องไม่ค่อยเสียหายอะไรเพราะว่าเงินลงทุนทั้งหมดนี่เป็นเงินของผมเอง
อันนั้นแล้วคุณหน่องเสียหายตรงไหนบ้าง
ก็คือหมายถึงว่า คุณหน่องเนี่ยเวลาลงทุนอะไรพวกเนี้ย ผมทำกับหน่อง ถ้ากำไรอ่ะเดี๋ยวแบ่งครึ่ง
อ๋อ
ถ้าขาดทุนก็ขาดทุนคนละครึ่งแต่ผมมาเป็นคนออกเงินเป็นเอาง่ายๆคือเป็นนายทุนให้ เพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าเกิดไม่ได้เงินคืนคือผมโดนเอง
อ๋อ
อะไรนี้มันเป็นเรื่องในบ้านผมกับน้องไม่มีปัญหา
อันนี้คือเขาเป็นคนในวงการหรือเป็นคนนอกวงการหรือยังไง
เขาไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักแสดงครับแต่เขาก็ทำงานเกี่ยวกับ
วงการในวงการ
ในวงการบันเทิงหมายถึงทำงานในส่วนของเบื้องหลังอะเอาอย่างนี้
พี่บอยจะให้ทนายเข้ามาช่วยยังไงไหมคะหรือใช้กฎหมายเข้ามาช่วย
ก็ตอนนี้ผมก็เนี่ยสุดท้ายผมอย่างล่าสุดเลยก็คือผม คุยกับเขาเมื่อคืนว่าโอเคไอสิ่งที่เขาแบบยื่นข้อเสนอมาว่าจะชำระอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยที่แบบมันมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆตลอดเวลา มันได้ข้อตกลง final แล้วเมื่อคืน ผมจะทำการนัดเจอเขาวันพฤหัสนี้ กับทนายเพื่อให้ทำหนังสือ เซ็นว่าเขาจะยินยอมชำระผมอย่างนี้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 จนถึงเมื่อไหร่ ก็ผมก็หวังว่า มันจะไม่มีการผลัดหรือว่ามีอะไรมากกว่านี้แล้วครับ
แล้วถ้ามันผิดจากคำพูดที่เขา
ก็สุดท้ายถ้ามันก็อย่างที่ผมบอกเนาะทุกอย่างมันมีผมอะ อารมณ์อร่วยให้เขาหยวนหยวนให้เขา เรียกว่าอะไร ขยายเวลาให้เขานู่นนี่นู่นนี่ผมขยับมาให้เขามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันมีขีดจำกัดถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่สามารถที่จะขยับให้เขาได้แล้วอะ ก็คงต้องไปถึงกระบวนการทางกฎหมายก็คงต้องไปก็คงไปทางศาล
พี่บอยรู้สึกไงบ้างว่าความใจดีของเราแต่ว่ามันทำร้ายตัวเราเอง
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็ไม่อยากจะมา อวยตัวเองว่าตัวเองใจดี แต่คือเราเป็นอย่างนี้มาตลอดมั้งคือ เช่นพอมีคนที่เขาแบบต้องจ่ายเงินเราอะ แต่เขาก็มาบอกเราว่า
ไม่มี
<laughs> เขาไม่มีจริงๆแล้วเวลาติดต่อไปอันนี้ไปถึงเคสอื่นด้วยนะ
ที่ผ่านมา
แล้วเขาก็ยังไม่ได้หายไปไหนอะเราก็ เข้าใจเขาในประมาณหนึ่งอะแต่เราก็อยากให้เขาเข้าใจเราในประมาณหนึ่งเหมือนกัน นะครับอย่างเช่นเงินก้อนเนี้ยคือผมก็ทำธุรกิจอะเนาะ ไอ้เงินก้อนเนี้ยที่ผมอะไม่ได้ ยังไม่ได้วนกับเงินวนกลับมาในช่วงระยะเวลาที่มันควรจะกลับมาเนี่ย ผมก็เสียหายกับธุรกิจอื่นไปแล้ว อย่างเงี้ยผมก็
มันก็สะดุด
ผม ถูกต้องผมก็เสียหายเป็นตัวเงินด้วยอะกับธุรกิจอื่นไปแล้วอะไรเงี้ย คือผมก็ ไม่ได้ว่าใจดีหรอกแต่ผมก็อยากให้ ก็คืออะไรที่พอจะยืดหยุ่นได้อะไรพอจะช่วยได้ผมก็เต็มที่อะครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีขีดจำกัดอย่างที่บอก
ไม่งั้นสุดท้ายแล้ว ทำใจไว้ไหม
ก็หวังว่าจะได้เงินกลับมาคืนครับคือก็ไม่แล้วความจริงก็ไม่ได้อยากที่จะต้องไปถึงกระบวนการทางศาลด้วยแต่ถ้ามันจะเป็นจริงๆก็คงต้องไปทางนั้น
พี่บอยครับแล้วในตัวสัญญาแบบว่ากำหนดแบบใช้หนี้ผ่อนผันเนี่ยเรากำหนดไว้กี่ปีครับ
อันนี้ต้องขอเป็น detail แล้วกันแต่ว่าผมก็ กล้าค่อนข้างที่จะกล้าพูดว่าผมให้เวลาเขาในการผ่อนชำระเป็นระยะเวลาที่พอสมควร
อันนี้เป็นครั้งแรกกันไหมกับการทำธุรกิจแล้วเจอ ก้อนใหญ่ขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าเรื่องของการโดน ก็น่าจะใหญ่สุดแต่ถามว่าที่ผ่านมา มีคนที่ต้องชำระเราอ่ะเป็นแบบเป็นหนี้เราอ่ะในหลักล้านอ่ะ ก็มีอ่ะตอนนี้ก็มี แต่ผมก็ไม่อยากพูดเพราะว่าเขาก็ยังสามารถทำให้ผมติดต่อได้ แล้วเขาก็ดูมีความพยายามอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะใช้เรา
ซึ่งเขาทยอยใช้ไหมความที่ไม่หมด
ก็ ทยอยมา ทีละนิดละหน่อยแต่ผมก็ไม่อยากพูดคือ ถ้าไม่จำผมถึงบอกไงว่าถ้าไม่จำเป็นอ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดเรื่องพวกนี้ทำไม
ไม่งั้นถามว่าหลังจากนี้ไปถ้าจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่นี้บอยจะต้องระมัดระวังตัวแค่ไหนหรือมันมีความระแวงความกลัวไหม
ความจริงแล้วผมเนี่ยเป็นคนย้ำคิดย้ำทำอยู่แล้ว ผมอะ โคตร
ระมัดระวัง
ระมัดระวังเลยผมโดยเฉพาะเรื่องการใช้เงินอ่ะ ผมแม่งโคตรแบบ คิดถี่ถ้วนไต่ตองให้ดีหา connection ว่าคนนี้ไว้ใจได้ไหมวันนี้ผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ข้อมูล
เกือบจะเป็น perfectionist ในเรื่องพวกนี้เหมือนกันน่ะต้องแบบระวังตัวมากที่สุดอ่ะแล้วสำหรับเคสเนี้ยไอ้เคส13-14 ล้านอ่ะ ผมก็มั่นใจว่า ในตอนแรกว่ามันไม่น่าจะเกิดอะไรแบบนี้ได้เพราะว่า เขาก็ดูมีความน่าเชื่อถือมาก แต่สุดท้ายมันก็เกิด ผมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะเนาะ ก็เขาถึงบอกกันว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงหมดแหละ
แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ใช้หรือไม่มีโอกาสจะเปิดเผยไหมว่าเขาเป็นใครหรือว่า
เหมือนเขาหนีอะไร
ไอ้เรื่องเปิดเผยอ่ะผมว่ามันก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายด้วยเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงถ้าเกิดว่าผมพูดออกไปว่ามันเป็นธุรกิจอะไรอ่ะผมว่าคนก็ คงจะพอรู้แหละ แต่ทีเนี้ยคือผมก็บอกเขาไปว่า ถ้าเซ็นข้อตกลงแล้วเนี่ย ผมขอให้มันตรงตามเวลาแล้วก็ตรงตามข้อกำหนดเพราะว่าถ้าเกิดว่า มันมาถึงจุดที่ว่าถ้าคุณผิดชำระผมแม้แต่งวดเดียวอ่ะผมก็ขออนุญาตส่งไปถึงตามกฎหมายทางศาลเลย ใช่เพราะว่าผมยื่นคำขาดกับเขาไปหลายครั้งแล้วครับแต่คำขาดของผมมันคงไม่ศักดิ์สิทธิ์มั้งเขาถึงแบบ หรือเขาอาจจะเห็นว่าผมใจดีอย่างที่พี่บอกอ่ะเขาก็พยายามที่จะแบบผลัดผมมาเรื่อยๆอ่ะ แต่อย่างที่บอกตอนนี้ผมว่ามันถึงจุดที่ผมจะต้องทำทุกอย่างให้มันเด็ดขาดจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บอยก็อยากถามเรื่องวันใหม่
ขออีกเรื่องหนึ่ง
รู้วันใหม่
วันใหม่
ที่เรารู้สึก
ครับ
สรุปมาถึงวันนี้จนได้ที่โดน
ว่าน้องไม่ให้ไปดูหนังด้วย
เปลี่ยน
ปฏิเสธ
feeling แป๊บนึง
เมื่อกี้นะ
ที่พี่บอยบอกว่า
เดี๋ยวพวกแพทย์
ถึงวันนี้จนได้
ครับวันใหม่
จนมาถึงวันนี้จนได้
ที่วันใหม่จะไปดูหนังกับเพื่อนแล้วก็ไม่ให้เราไป
ใช่ เศร้าต่อเนื่องแล้วเนี่ยเศร้าต่อเนื่อง
เป็นยังไงบ้างมันต้องทำ
คือ ที่ผมลงไปอ่ะดูเหมือนตลก แต่ว่าความจริงวูบแรกอ่ะแวบแรกเลยอ่ะอันนี้พูดจริงผมรู้สึกอกหัก
เออ
ก็คงแบบเป็นความรู้สึกที่แบบคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเคยรู้สึกอ่ะ เพราะว่าปกติอ่ะ
อย่าร้องนะ
เราอยู่ เราอยู่กับเขามาตลอดแบบเวลา เขาจะไปน่ะเอางี้คือวันใหม่ก็เริ่มโตขึ้นนะเป็นมีวัยรุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยหลังๆบางทีแต่ก่อนถ้าชวนเขาวันใหม่ไปกินข้าวไปดูหนังเขาจะแบบไปจูงมือกันออกไปนู่นนี่โอเคแต่ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีบ้างแล้วที่บางทีเราชวนเขาไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาจะมีพูดบ้างบอกว่าอยากอยู่บ้านอ่ะแบบอยากอ่านการ์ตูนอยากเล่นเกมอยากคุยกับเพื่อน อันนี้เราเข้าใจนะเพราะว่ามันก็เป็นตามวัยอ่ะ คือทุกอย่างเราเลี้ยงดูเขาเราก็อยากให้เขาโตตามวัยตามสังคมของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเราก็เรื่อยๆแต่ว่าล่าสุดอ่ะมันคือมีเหตุการณ์ที่ว่าผมอ่ะ นัดกาแฟไว้ว่าจะไปดู สุโธน่าจะเป็นหนังการ์ตูนเรื่องนึงอ่ะวิกเก็ตมั้ง แล้วก็ คิดว่าจะชวนวันใหม่ไปด้วยทีนี้ผมก็เลยโทรหาวันใหม่ว่าวันใหม่พรุ่งนี้ไปไหนเนี่ยวันใหม่ก็บอกว่าอ๋อหนูมีนัดกับเพื่อนไป ดูหนังกับเพื่อนที่โรงเรียน หลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยพูดตามปกติเลยซึ่งปกติอะถ้าเป็นแบบนี้นางจะไม่ค่อยไม่เคยปฏิเสธเวลานางไปกับเพื่อนนะแล้วผมบอกว่าไปเดี๋ยวเฮียไปด้วยเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังเนี่ยนางบอกไปไปอะไรเงี้ยแต่รอบนี้นางบอกว่า นางบอกว่า นางไม่พูดว่าไม่แต่นางพูดว่า อยากไปกับเพื่อนอ่ะ แล้วบอกเอ้าก็เฮียก็ไปด้วยไงเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังเฮียไปเลี้ยงข้าวอ่ะ นางก็แบบเหมือนอึกอักนางเป็นคนก็ขี้เกรงใจประมาณนึงนางก็บอก it's friends day
วันของเพื่อน
วันของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเข้าใจยังหรือว่ายังถามต่อ
ผมก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วเฮียไปด้วยไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย นางก็จะบอกว่าแบบมันต้องแบบ just เพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ย เราคือเราก็ขำๆนะแต่แค่จำได้ตอนนั้นอะเดินซื้อของอยู่ความรู้สึกวูบแรกคือวูบเหมือนกันแบบเฮ้ย ไม่ให้ไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่คือรู้อยู่แล้ววันหนึ่งมันต้องมาถึง ก็เข้าใจอ่ะตอนเราเด็กๆเราก็อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆโดยที่ อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังอันนั้นคือดอกที่หนึ่ง
มีดอกต่อไป
มีอีกดอกหนึ่งคือวันต่อมา ผมก็เห็นว่านางว่างผมก็บอกว่าวันใหม่งั้นพรุ่งนี้ไปนี่กันนางบอกว่าไม่ได้นางมีนัดกับแก๊งพี่อุสุดสัปดาห์กับแก๊งเพื่อนสาวกับพี่รุ่นพี่ผู้หญิงของนางอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงอะผมไม่ว่างหรอกแต่ผมก็บอกว่าแกล้งแหย่นางว่าแล้วอันนี้เฮียไปด้วยได้ป่ะนางก็บอก it's girls day
โอ้มีหลายเดย์หมดว่ะ
อะไร ฮะ
จริงๆมีการคุยกับสามพี่น้องไหมว่าพัดกับหน่องว่าเอ้ยน้องสาวเรามาถึงวัยที่เขาเป็นตัวเองเราจะต้องยังไงหรือว่าทั้งสองคนเขารู้อยู่แล้ว
คุยเรื่อยๆครับเพราะว่า
แต่ดูหน่องเข้ามาเม้นหน่องก็รู้สึกว่า
ใช่คือทุกคนรู้ว่ามันต้องมีวันนี้มาถึงแล้วเราก็เลี้ยงดูน้องเอางี้การดูวันใหม่ของเราอ่ะเราเลี้ยงดูน้องในแบบฉบับของบ้านเราในแบบที่แม่ปลูกฝังมาตลอด แต่ว่าเราก็ ต้องปรับให้เข้าตามสถานการณ์ตามยุคตามสังคมตามวัยของน้องด้วยครับ เกือบร้องนะเกือบร้องอันนี้เกือบร้อง
เรียบร้อย มีอะไรจะฝากวันใหม่ไหมหรือว่ายังไง ฝากให้น้องดูพี่
วันใหม่เหรอแต่ผมจะบอกให้ไอ้ It's Girl Day ที่ว่าแล้วก็ไปนู่นแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ส่งบิลกลับมาให้ผมจ่ายจ้า
สุดท้ายแล้วก็เป็นคนดูแล
ก็ไม่มีอะไรก็ความจริงแล้วคือวันใหม่ก็มีชีวิตตามที่เหมาะถ้ามันอะไรก็ตามที่มัน เหมาะสมตามวัยพวกเฮียก็
ไม่งั้นสุดท้ายพี่ถามแล้ววันครอบครัวของเราสี่คนมันต้องมีไหมว่า
สบาย
fix ว่าต้องกี่โมงวันอาทิตย์หรือวันไหนยังไง
อ๋อไม่ได้มีฟิกครับเพียงแต่ว่า ผมก็จะไม่ให้มัน ห่างหายกันออกไปเช่นหมายถึงว่าจะต้องมีการกินข้าวระหว่างกันอย่างเช่นเมื่อวานซืนอย่างเงี้ยใครว่างเฮียบอยว่างเฮียพัดว่างวันใหม่ว่างเฟย์ว่างไปกินข้าวด้วยกันวันไหนครบสี่ก็ไปสี่วันไหนได้สามไปสามวันไหนได้สอง ไปสองเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นก็คือยังจะต้องมีกิจกรรมของครอบครัวอยู่ครับผม ขอบคุณครับ
พี่บอยมองกล้องงานหน่อยกล้องงาน
พี่ก็ไม่รู้พี่กับใครเลย